สวัสดีครับ ผมเกมแฟนแท้สงครามเวียดนามวันนี้จะพามาดูหมวกกันหนาวของทหารเวียดนามหรือว่าอูชังกานะครับตัวนี้จะเป็นหมวกนี่หมวกกันหนาวสไตล์รัสเซียเนี่ยเขาจะมีจุดเด่นเขาจะมีหูปิดๆมาด้วยเดี๋ยวเราลองดูกันนะครับว่าเวลาใส่เป็นยังไงนี่ครับข้างในเขาก็จะมีขนเพิ่มความอุ่นนะครับนี่ก็จะเป็นหมวกที่ถูกออกแบบให้ใช้กับพื้นที่ที่มีความหนาวนะครับหนาวมากๆแล้วก็ลมแรงๆก็จะช่วยทำให้บริเวณ หัวเราเนี่ยมันอบอุ่นนะครับนี่ตัวนี้ก็ช่วยป้องกันบริเวณใบหูนะมัดอันนี้ก็จะมัดได้นี่ครับ เพิ่มความอบอุ่น หรือว่าถ้าเรา ไม่อยาก ให้มันได้ยินชัดเจนมากขึ้นก็สามารถเปิดแล้วก็มัดไว้ได้นะครับ นี่ก็เป็น option อีก option หนึ่งนี่แล้วก็จะมีตราสัญลักษณ์ของกองทัพเวียดนามนะครับ ตรงนี้ นี่ครับก็เป็น หมวกที่ถูกแจกให้กับทหารเวียดนามที่มี พื้นที่ปฏิบัติการที่เป็นลักษณะอากาศหนาวๆ เช่นบริเวณชายแดนติดกับจีนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหมวกที่น่าสนใจแบบหนึ่งและรูปทรงก็เป็นออกแนวสไตล์ของรัสเซียนะครับ ตัวนี้มุกชังกาของทหารเวียดนาม ขอบคุณที่รับชมครับ